หน่วยที่ เจ็ด การจัดการเกี่ยวกับบล็อก รูปภาพ ข้อความและการเยี่ยมชมเว็บไซต์ บล็อกก็เป็นส่วนหนึ่งของเว็บไซต์เปรียบเสมือนโครงร่างหรือ layout เพื่อจัดรูปแบบของเว็บไซต์ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยและสวยงาม ทั้งนี้อาจจะใช้ตารางในการสร้างโครงร่าง แต่เว็บไซต์ wordpress dot com เนี่ยสามารถใช้บล็อกสร้างโครงร่างได้ แล้วจึงนำรูปภาพข้อความเกี่ยวกับสินค้าใส่ในบล็อกนั้นๆ ทั้งนี้คำว่าบล็อกส่วนใหญ่จะมีความหมายในการเขียนข้อความบทความที่น่าสนใจ เมื่อจัดทำเรียบร้อยแล้วก็เข้าสู่การ เยี่ยมชมเว็บไซต์ที่ได้สร้างขึ้น บล็อกหรือเว็บบล็อกนะเป็นเว็บไซต์สำหรับเขียนบันทึกเล่าเรื่องราวประจำวัน เพื่อสื่อสารความรู้สึกนึกคิดมุมมองประสบการณ์ความรู้และข่าวสารในเรื่องที่ผู้เขียน หรือที่เราที่เราเรียกว่าบล็อกเกอร์ นะสนใจโดยเฉพาะซึ่งลักษณะดังกล่าวนี้ทำให้บล็อกต่างกับเว็บบอร์ด และเนื่องจากความจริงใจและอิสระทางความคิดที่สื่อสารออกไปซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่ในลักษณะของบุคคลที่หนึ่งเป็นการบ่งบอกถึงความเป็นตัวตนของผู้เขียนได้เป็นอย่างดี จึงทำให้บล็อกเป็นสื่อที่นิยมมากขึ้นเรื่อยๆในนานาประเทศ แต่บล็อกใน WordPress หมายถึงกล่องหรือขอบเขตคล้ายกับตารางที่ถูกกำหนดด้วยคอลัมน์ เพื่อให้ข้อความหรือรูปภาพมีความเป็นระเบียบอ่านง่ายและน่าสนใจ โดยข้อมูลที่ใส่ไว้ในบล็อกอาจจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับสินค้า หรือภาพสินค้าที่จะใช้ในการนำเสนอ การจัดการเกี่ยวกับบล็อกอ่ามาดูนะ อันนี้ก็คือหลังจากที่เราเข้ามาใน WordPress ของเราเรียบร้อยแล้วนะ เราก็คลิกที่ตรงตอนนี้เราก็อยู่ที่ My Home อยู่ นะ ให้เราไปคลิกนะครับที่ชื่อ นะที่ชื่อของเว็บเรา นะครับ แล้วก็พอคลิกเสร็จแล้วก็จะมีด้านขวามือก็จะมีคำว่าแก้ไข ให้เราคลิกที่คำว่าแก้ไข อ่า ก็จะกลับมาหน้าหน้าโฮมนะนะ เราก็จะดูว่าเเดี๋ยวเราจะแก้ไขตรงไหนบ้างนะครับ ถ้าเราเลื่อนลงมานะเลื่อนจาก ตรงแบนเนอร์หรือ header ตรงนี้มาแล้วนะเลื่อนลงมาข้างล่างก็จะเป็นลักษณะของเห็นไหมจะขึ้นเป็นอัตโนมัติให้นะเป็นบล็อกที่ให้ขึ้นอัตโนมัติเป็น last from the block นะเราก็คลิกเพื่อแก้ไขข้อความตรงนี้ข้อความเดิมอันนี้มันมีอัตโนมัติเราแก้สมมติข้อความบทความเกี่ยวกับถั่วลิสง อ่า นะ เสร็จแล้วเราก็มาคลิกนะคลิกตรงกรอบเนี่ยเพื่อเราจะตกแต่งได้ นะถ้าเรา คลิกมาแล้วเราคลิกขวานี่เป็นถ้าเราไม่เอาก็จะมีบล็อกให้สองสามบล็อกนะ ขึ้นมาถ้าเว็บบล็อกตรงไหนเราไม่เอาเราก็คลิกที่คลิกขวาแล้วก็ลบบล็อกออกไป นะครับ หรือจะคลิกให้คัดลอกนะคัดลอกเพื่อเพิ่มก็ได้ นะถ้ามีบล็อกเดียวเราจะบอกไปเพิ่มอีกบล็อกเราก็คลิกที่คัดลอกใช่ไหมเห็นไหม ถ้าเราลบก็จะเหลือแค่บล็อกเดียว อันนี้คือ ตัวอย่าง เราก็คลิกที่เครื่องหมายบวกเพิ่มบล็อกนะ เพิ่มบล็อกก็ได้ก็จะมีรูปแบบให้เลือกนะฮะอ่า พอเราคลิกที่เพิ่มบล็อกก็จะขึ้นหน้าจอตรงนี้จะค้นหาก็ได้หรือจะเลือกก็ได้ ในที่เราค้นหาคำว่า layout บล็อกแบบ layout พอเราพิมพ์คำว่า layout ไปเราก็เลือกแบบ layout grid เนาะคลิกที่ layout grid ก็จะขึ้นมาให้ว่าเราจะเลือกแบบหนึ่งคอลัมน์สองคอลัมน์สามคอลัมน์หรือสี่คอลัมน์เราเลือกแบบสองคอลัมน์ เราอยากจะเอารูปไว้คอลัมน์นี้แล้วก็ข้อความไว้คอลัมน์นี้นะ ก็จะขึ้นมาแบบนี้เป็นสองคอลัมน์ บล็อกไปสองคอลัมน์ใช่ไหม เราก็คลิกนะ ปุ๊บมันก็จะขยายเต็มหน้าจอแบบนี้ให้ปุ๊บอ่า เราก็มาคลิกเพิ่มบล็อกอีกอันนี้มันเป็นสอง สองบล็อกนะสองบล็อกในบล็อกเราจะแบ่งอีกก็ได้นะ ในบล็อกเราก็จะใส่รูปภาพนะใส่รูปภาพ เราก็ค้นหาคำว่ารูปภาพนะพิมพ์คำว่า image ขึ้นไป แล้วคลิกที่ image เห็นไหมคลิกที่ image ตัวนี้ อ่าเราก็ไปคลิกที่คำว่า upload แล้วก็ไปเลือกรูปภาพที่เราต้องการสมมติเราเลือกรูปนี้แล้วเราก็คลิกที่ปุ่ม open ปึ๊บ รูปภาพก็จะมากดอยู่ในบล็อกของเราเห็นไหมบล็อกอันนี้บล็อกแรกนะบล็อกที่หนึ่งอันนี้บล็อกที่สอง อ่าบล็อกที่หนึ่งมาแล้วอ่าเราจะปรับรูปแบบอะไรก็ได้นะพอเราคลิกนะครับ เราพิมพ์ข้อความตรง add caption เนี่ยนะ add caption อ่าเราก็พิมพ์คำว่าถั่วโคทรายอร่อยมัน อ่าหรือคำอธิบายเกี่ยวกับสินค้าของเราแหละนะครับ อ่าเสร็จแล้ว คลิก <coughs> ที่ลูกศร ก็จะขึ้นปรากฏมาเราจะเอาแบบไหนแบบไฮไลท์นะแบบตัวพิมพ์ใหญ่ตัวพิมพ์ยกนี่เราก็เลือกได้หมดนี่ก็คือปรับรูปแบบตัวอักษร เราถ้าเราเลือกแบบไฮไลท์ เราเลือกแบบไฮไลท์ก็จะขึ้นลักษณะแบบนี้มาให้ ต่อไปเราลองคอลัมน์ที่สองนะที่เราเพิ่มมาบล็อกที่สอง เนาะเราคลิกที่บล็อกที่สองอันนี้บล็อกแรกสมมติเราแค่นี้ละพอบล็อกที่สอง แล้วก็เพิ่มนะเพิ่มบล็อก นะเราเลือกเราก็จะใส่รูปภาพไป นะคลิกตรงคำว่าเพิ่มบล็อกอ่าแล้วก็เลือก image ปึ๊บ อ่าคลิกที่อัปโหลดเลือกรูปภาพที่เราต้องการ เสร็จแล้วก็จะมาโชว์ตรงหน้านี้แล้วก็พิมพ์ตรง add caption ว่าถั่วโคตรทรายไหมคะอ่า โอเค เห็นไหมถ้าเราคลิกที่รูปภาพนะคลิกที่รูปภาพเสร็จแล้วมาคลิกที่คำว่าเลือกคอลัมน์ นะจะปรากฏตรงนี้นะเลือกคอลัมน์ แล้วก็คลิกที่สามจุดตรงนี้นะครับคลิกตรงสามจุด คลิกว่า show more setting นะขึ้นออกมา อ่าก็จะขึ้นมาให้ <coughs> เราเลือกสีพื้น นะ color column color background เราก็คลิกที่สีพื้นเห็นไหม ก็จะเราก็เลือกสี ถ้าเราเลือกเสร็จแล้วไอ้ตัวอักษรไม่ชัดเราก็ไปปรับสีของตัวอักษรให้มันตัดกันเนาะ ข้อความ นะข้อความ ขนาดของรูปภาพขนาดรูปภาพอ่าเรากำหนดเรากำหนดได้เห็นไหม นะครับการกำหนดความกว้างของรูปภาพ เราคลิกที่รูปภาพเนาะมันจะขึ้นมาให้ขนาดรูปภาพจะเอาขนาดแบบไหนความกว้างความสูง นะเป็นพิกเซลนะหรือเลือกกี่เปอร์เซ็นต์ เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เต็มคอลัมน์ของเราที่เรากำหนดหรือบล็อกที่เรากำหนดนี่ ก็จะมาโชว์ปรากฏแบบนี้ อ่าอันนี้คือบล็อกที่เราสร้างไว้เนาะเราเราใส่เพิ่มมาสองคอลัมน์สองบล็อก แล้วก็ใส่รูปภาพพิมพ์ข้อความไป เห็นไหมการตั้งค่าคอลัมน์ได้อีกนะถ้าเราคลิกที่คอลัมน์นะมันจะมีความกว้างให้อีกให้เรากำหนดได้อีกนะครับว่าจะเอาขนาดเท่าไหร่ อันนี้เป็นเปอร์เซ็นต์นะ อ่าเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าเราความกว้างห้าสิบเห็นไหมเราก็ขยายไป รูปภาพก็จะใหญ่ขึ้น ถ้าเราคลิกรูปภาพ จัดกึ่งกลาง นะคลิกขวา นะครับเอ่อคลิกจากครั้งแล้วมันเลือกตัวเนี้ยนะครับพอคลิกเสร็จก็จะขึ้น คำสั่งย่อยๆออกมาให้เราก็เลือกกึ่งกลาง อันนี้คือตัวจัดแนวเนาะ เลือกขึ้นกึ่งกลางก็จะอยู่กึ่งกลางของคอลัมน์ที่เรากำหนดไว้อ่า ก็ออกมาเป็นลักษณะนี้อันนี้คือการจัดกึ่งกลางเนาะ การเพิ่มบล็อกข้อความอ่าจะมีเส้นตรงนี้นะเราจะเอาเมาส์ไปวางก็จะขึ้นเครื่องหมายบวกเพิ่มบล็อก นะเพิ่มบล็อกเอาแบบ heading เราจะพิมพ์หัวข้อข้างบน เนาะบทความเกี่ยวกับถั่วลิสงเนี่ยนะอ่า พอเพิ่มบล็อกเสร็จปุ๊บพิมพ์คำว่าบทความเกี่ยวกับถั่วลิสงก็ปรับแต่งตัวอักษร นะขนาดตัวอักษรเท่าไหร่ฟอนต์อะไรเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เลือกสีตัวอักษรเสีย นะคลิกลงลูกศรสีนะมันจะขึ้นมาให้เราเลือกสีพื้นหลังสีตัวอักษร อ่าพอเราเลือกสีตัวอักษรเสร็จเลือกสีพื้นหลัง แบบ secondary ต้องดูนะ ทำไมเขาไม่ขึ้นชื่อสี สี yellow หรือ blue หรืออะไรเงี้ย จนจะเป็นภาษาแล้วจะเป็นคำสั่ง ที่เราเรียกว่า responsive เนาะหรือเป็นคำสั่งที่ <coughs> ใช้ในของเรื่องของ การที่สร้างเว็บแบบ responsive ก็คือ ย่อขยายตามตามตามอุปกรณ์นะ นะครับ จะเป็นสีชื่อสีจะเป็นแบบนี้ secondary primary อย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมพอเราเลือกเสร็จแล้วก็สีตัวอักษรจะเป็นนี้แล้วก็สีก็เป็นอย่างนี้นะครับ อ่า ถ้าเราถ้าเราต้องการเพิ่มบล็อกข้างล่างอีกนะเราก็คลิกเครื่องหมายบวกเพิ่มบล็อกไปอย่างนี้นะ ค้นหาจะเอาแบบไหนเอาแบบรายการ <coughs> แบบ list นะก็พิมพ์ย่อยออกมาเราอาจจะไป copy ข้อมูลจากใน Microsoft Word ที่เราพิมพ์วางไว้แล้วเราก็มา paste ลงในนี้เลยก็ได้ ก็จะเป็นคำอธิบาย <coughs> เนาะ อ่าต่อไปการอัปเดต พอเราทำหน้าแรกเสร็จเรียบร้อย ใส่รูปภาพจัด มีข้อความมีอะไรเสร็จคำอธิบายเสร็จเรียบร้อยเกี่ยวกับหน้าแรกเมนูเรียบร้อย เราจะลองเขาเรียกว่าการอัปเดตข้อมูลดูก่อน นะเราคลิกที่อัปเดต นะแล้วรอสักครู่จะขึ้นคำว่ากำลังอัปเดตให้ พอเป็นสีจางเสร็จแล้วก็แสดงว่าอัปเดตเรียบร้อยแล้ว นะพออัปเดตเรียบร้อยแล้วเราก็ไปเข้าเยี่ยมชมเว็บไซต์ นะเหมือนกับการเซฟเหมือนกับการเราเซฟข้อมูลนั่นแหละนะครับแต่เราอัปเดตข้อมูลใช่ไหมอ่าแล้วก็ไปคลิกเดี๋ยว Block Editor Slide Sidebar นะ แล้วก็ดูหน้านะครับปึ๊บคลิกที่ดูหน้า ก็จะมาอยู่หน้านี้ พออยู่หน้านี้แล้วเราไปคลิกไหนนี่ เยี่ยมชมเว็บไซต์ อ่าพอเราคลิกคำว่าเยี่ยมชมเว็บไซต์ ก็จะปรากฏหน้าเว็บไซต์ขึ้นมา ฮะ มีเมนู มีแบนเนอร์ แล้วถ้าเราเลื่อนลงมาข้างล่าง ก็จะเป็นข้อมูลที่เราทำไว้เรียบร้อย เราก็เลื่อนดูเนาะเราก็เลื่อนดูได้นะครับ อ่าโอเค <coughs> ก็จบหน่วยที่ เจ็ด เท่านี้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวหน่วยที่ แปด ก็จะเพิ่มเทคนิคเกี่ยวเรื่องของการสร้างเว็บไซต์ หรือการสร้าง เว็บที่เกี่ยวกับ e-commerce หรือพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ ต่อไปนะครับในหน่วยที่ แปด จบหน่วยที่ เจ็ด เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ